You feel fucking me. You feel fucking me. You feel fucking me.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AKClub Model Car ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ฟอร์ดสายเปย์อีกแล้วนะครับ ในวันนี้ฟอร์ดได้มีรถอยู่หนึ่งคันนะครับ จะเอามารีวิวให้กับน้องๆดูนะครับ นั่นก็คือรถคันนี้เลยปึ๊บนี่ครับผม Honda Civic Type R นะครับ หรือ Honda EK ไนน์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Tarmac นะครับ พี่ฟอร์ดได้สั่ง Pre-order มา สอง คัน ซึ่งอย่างที่เห็นครับตัวกล่องเนี่ยเหมือนกันเลย ตัวนี้เป็น EK ไนน์ Spoon ตัวกล่องก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่พี่ฟอร์ดได้มา สอง คัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่ฟอร์ดจะมาชำแหละแกะกล่อง Honda Spoon งานของ Tarmac ให้น้องๆได้รับชมกัน พี่ฟอร์ดเลือกเป็นคันนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวที่แกะตัวนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลย โอเค เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่กล่องของมันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็คกระดาษเขาก็จะแยกเป็นสีเหลืองและสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Spoon นั่นเอง แล้วภายในก็จะเป็นกล่องอะคริลิก ถัดมาก็จะเป็นด้านข้าง ด้านข้างก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นกล่องอะคริลิกใสธรรมดา ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรถ EK ไนน์ นะครับ แล้วก็จะมีเขียนเป็น Civic Type R แล้วก็เป็นยี่ห้อนะครับ ซึ่งเป็นของ Tarmac Work นั่นเอง เราเข้ามาดูกันในส่วนของตัว body รถนะครับ นี่นะฮะ สวยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ด้านในเขาจะมีการ์ดให้นะครับ ก็จะเขียนว่า Tarmac Work แล้วก็จะเป็นพวก ดับเบิลยู ดับเบิลยู สั่งซื้อของ Facebook นะครับ แล้วก็ Instagram ของทางบริษัท Tarmac เขา แล้วก็จะเขียนไว้ว่า Limited Edition this is to certificate blah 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 นะครับผมพี่ฟอร์ดไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเขาก็จะมีโค้ดเป็นรหัส ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นรหัสของตัวรถนะครับ ซึ่งเพราะตัวนี้มันเป็น Limited Edition นั่นเองนะครับ เราเข้ามาดูในส่วนของตัวกล่องอะคริลิกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาคันนี้ออกไว้ก่อนแล้วกัน กล่องอะคริลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกใสหรูๆกันเลยทีเดียวนะ แล้วด้านในนะครับ เขาจะสกรีนเป็น Tarmac Work แล้วก็เป็น Honda Civic Type R EK ไนน์ แล้วก็เขียนว่า Civic Type R นะครับ ตัวกล่องอะคริลิกค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยทีเดียวนะ นี่ก็จะเป็นกล่องอะคริลิกใสแบบนี้นะครับ เราแกะออกมา แล้วเราก็จะอยู่ในส่วนของตัวรถกันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะแกะออกมา ซึ่งมันมีน็อตอยู่ด้านล่าง พี่ฟอร์ดจะขันน็อตเอาตัวรถออกมาให้น้องๆดูนะครับ นี่ อันนี้เอาวางไว้ก่อนนะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรถ อี เค ไนน์ แล้ว นี่เลยสีเหลือง Spoon สวยๆกันเลยนะครับผม ล้อก็จะเป็นล้อ Spoon ตรงรุ่นนะครับ ด้านในก็จะมีเป็นดิสเบรก ตัวนี้ก็จะเป็น Advance นะ แล้วก็เขียนเป็น Type R ด้านหลังโฉบเฉี่ยวด้วยไฟท้ายครับ ป้ายทะเบียนเป็น Spoon แล้วก็ด้านกระจกหลังนะครับ ก็จะเขียนเป็น Spoon เหมือนกันนะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าแล้วก็ป้ายทะเบียนเป็น Spoon นะครับ ติด decal คาร์บอนหรือ Kevlar มาให้ด้วย ด้านบนครับ คาดกระจกเป็น Spoon แล้วก็จะมีเป็นกระจกข้างนะครับ Spoon ตรงรุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้ ใต้ท้องครับผมก็จะสกรีนเป็น Tarmac Work นะครับ แล้วก็จะเขียนเป็น Honda Civic อี เค ไนน์ หนึ่งต่อหกสิบสี่ Made in China นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเส้นท่อนะ ตามท่อเข้ามานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นน็อตนะครับ ซึ่งมันขันออกมาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาชำแหละ อี เค ไนน์ กัน บอกแล้วรถดีๆ แพงๆ อยู่กับพี่ฟอร์ดเละหมดทุกคันนะครับ เราจะมาชำแหละดูภายในกันนะฮะ เพราะว่าดูจากตรงเนี้ยมันเห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัด พี่ฟอร์ดอยากจะส่องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถของพี่ฟอร์ดงดดราม่านะ คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขันน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ มันต่างกับเจ้าตัวรถของบริษัทอื่นๆ ถามว่าต่างกันตรงไหน บริษัทอื่นเขาจะเป็นแบบหมุดใช่ไหมที่ว่าปิดตายนะครับ แต่ช่วงหลังๆนะครับ ก็จะมีรถพวกค่ายแบบนี้ผลิตออกมาเยอะเลย ที่จะเป็นน็อตด้านใต้นะครับ เพื่อให้เราสำหรับสายโมนะครับ ได้แกะออกมา custom กันง่ายอีกนิดหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะพี่ฟอร์ดก็มั่วเรื่อยเปื่อยโอเคเรามาดูรถกันนะ ตัวนี้นี่แยกออกมาแล้วครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นฐาน นี่นะ ตัวนี้มาดูตัวรถก่อนนะ ตัวล้อ ตัวล้อครับตัวนี้เขาจะมีดิสเบรกแยกมาให้ต่างหากเลย นี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่านะ นี่เลยเขาจะมีดิสเบรกแยกมาให้ต่างหากนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเราสามารถดึงออกได้เลย แต่พี่ฟอร์ดขออนุญาตไม่ดึงแล้วกันนะ ก็จะเป็นฐานล้ออีกหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของคอนโซลรถครับ นี่ ซึ่งเป็นเบาะแต่งมาให้ด้วย โคตรเฟี้ยวบอกเลย ทรงอย่างสวยนะครับสำหรับตัวนี้อ๋อก็จะมีเป็นชุดเครื่องเสียงชุดอะไรแต่งอะไรของเขาเรื่อยเปื่อย จะเป็นเบาะแดงนะ ทรงอย่างสวย อันนี้พูดตรงๆนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เป็นคอนโซล แล้วก็ฝั่งของด้านข้างคนขับนะครับ สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ประมาณนี้กางปีกออกมาได้นะฮะ เหมือนแบบ อำนวยความสะดวกมาเพื่อให้เราโม custom กันได้เต็มที่เลย <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกนะครับ ยึดเหมือนรถค่ายอื่นๆเลยนะครับ ก็จะมีหมุดหนึ่งอันนะครับ ซึ่งเราสามารถถอดออกได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่เกินความสามารถของสายโมอยู่แล้วนะสำหรับขั้นตอนนี้นะ ค่อนข้างที่จะได้อารมณ์เลยนะสำหรับ Spoon ตัวนี้นะครับ สวยเลยทีเดียว คะแนนเต็มสิบนะครับพี่ฟอร์ดจัดไปสิบเต็มเลยครับสำหรับรถของค่าย Tarmac Work นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารายละเอียดและ detail นะครับ ทางค่ายนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเก็บทุกเม็ด เก็บทุกรายละเอียดนะครับ เพราะว่าบางแบรนด์ไม่มีกระจกข้างมาให้นะครับผม อันดับแรกเลยนะ จะไม่มีกระจกข้างมาให้ ทาง Tarmac Work ตัวนี้นะครับ Limited Edition เขาก็จะสร้างเป็นกระจกข้างมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว อี เค ไนน์ ตัวนี้นะครับ ส่วนสีนะครับค่อนข้างที่จะตรงแนว Spoon เพราะว่าทางบริษัทเขาได้ผลิตออกมาด้วยมาตรฐานที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็คาร์บอน Kevlar นะขออนุญาตตินิดหนึ่งนะครับคาร์บอน Kevlar ไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว อี เค ไนน์ ตัวนี้นะ ส่วนไฟหน้าไฟท้ายปกตินะครับ เก็บรายละเอียดมา detail ค่อนข้างดีนะครับ เป็นโลโก้นูนด้วยนะ โลโก้แดงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับ Honda อี เค ไนน์ นะครับ Civic Type R อี เค ไนน์ นั่นเอง ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เรามาชำแหละแกะกล่อง Honda Civic อี เค ไนน์ งานของ Tarmac Work กันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ฟอร์ดสายเปย์นะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ก้าวมาถึง ห้าหมื่นห้าพัน กว่า Subscribe แล้วนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนก็จะไม่มีพี่ฟอร์ดสายเปย์ในวันนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าพี่ฟอร์ดจะมารีวิวรถอะไรหรือมา custom รถอะไรให้น้องๆดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
It's not my fault, you know I had to walk away. It's been five years and not one of us has changed. We say we're trying, but we just stay the same. And the truth is, I think we're better off.